สวัสดีครับ วันนี้จะได้บรรยายเกี่ยวกับ บทบาทการเผยแผ่ธรรม ของหลวงปู่สวง เทวดาเล่นดินในตอนที่ว่าด้วย รางวัลที่ 1 ตอนที่ 6 นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม โพธิสัตโต มหาคุโน มหิทธิโก มหาลาโภอหังปูเชมิ สิทธิลาโภ นิรันตรัง พุทธังปสิทธิ ธัมมังปสิทธิ สังฆังปสิทธิ อริยองค์สวง สัมปันโน อิติปิโส นะโมพุทธายะ อิสวาสุติ มหาบันดาล สัจจัง ปสิทธิเม สาธุ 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 หลวงปู่สวงในขณะที่ท่านยังมีชีวิตอยู่ ท่านได้บันดาลให้เกิดโชคลาภ แก่สานุศิษย์ ผู้ที่มีความเลื่อมใสศรัทธาในบารมีของท่าน แม้ว่า ท่านได้มรณภาพ ไปในปีพุทธศักราช 2543 ท่านก็ยังบันดาลให้เกิดโชคลาภ แก่สานุศิษย์ผู้ที่มีความศรัทธา ในบารมีของท่านอยู่เสมอไม่เสื่อมคลาย หลวงปู่สวง ได้ให้โชคลาภ แก่พ่อค้าขายลอตเตอรี่ ให้ถูกรางวัลที่ 1 งวดประจำวันที่ 16 กุมภาพันธ์ ปีพุทธศักราช 2559 รับรางวัล 6 ล้านบาท แล้วยังถูกรางวัลข้างเคียงรางวัลที่ 1 อีก 100,000 บาท รวมแล้ว ได้รับเงินรางวัล 6 ล้านกับอีก 100,000 บาท ชายผู้โชคดีซึ่งเป็นพ่อค้าขายลอตเตอรี่ ได้เล่าไว้ว่า ตนเองมีอาชีพขายสลากกินแบ่งรัฐบาล ประจำอยู่ที่วัดไพรพัฒนา ตำบลไพรพัฒนา อำเภอภูสิงห์ จังหวัดศรีสะเกษ ซึ่งเป็นวัดที่ประดิษฐาน สรีระสังขารของหลวงปู่สวงเทวดาเล่นดิน ซึ่งท่านได้ละสังขารไป เมื่อวันที่ 8 กันยายน ปีพุทธศักราช 2543 ชาวบ้านทั่วไป เรียกขานท่านว่าเทวดาเล่นดิน ซึ่งตนเองเป็นคนหนึ่งที่เคารพนับถือ ในบารมีธรรมของปู่สวง จึงได้มายึด อาชีพขายสลากกินแบ่ง อยู่ที่วัดไพรพัฒนาดังกล่าวนี้ และปกติแล้วจะขายหมดก่อนมันออกรางวัลแทบทุกงวด แต่งวดนี้ขายไม่หมด เหลือไว้2 ใบจึงได้เก็บไว้เอง และหลวงปู่สวงเทวดาและดิน ก็บันดาลให้ตนเองถูกรางวัลที่1จำนวน1ใบ และถูกรางวัลข้างเคียงอีก1ใบ โดยตนเอง จะนำเงินที่ได้นี้ไปสร้างบ้าน และจะทำบุญสร้างมณฑปให้แก่หลวงปู่สวงให้แล้วเสร็จอีกด้วย ในตอนท้ายนี้ขอให้ผู้ที่มีความศรัทธาในบารมีธรรมของปู่สวง ได้หมั่นขยันทำบุญสร้างกุศล บูชาขอพรหลวงปู่สวงกันให้มากๆ สักวันหนึ่ง คงจะถูกรางวัลที่หนึ่งกับเขาบ้าง ก็ขอจบการบรรยายเกี่ยวกับบทบาทการเผยแผ่ธรรมของหลวงปู่สวง เทวดาและดิน ในตอนที่ว่าด้วยถูกรางวัลที่1ตอนที่6ไว้แต่เพียงเท่านี้ สวัสดีครับ